ดอกไม้บานในกลุ่มแรกพี่น้องขา อุ้ยสวยงามบอเอาบานจริงๆนะเนี่ย อืมทำไมขึ้นไม่ครบรุ่น ไล่ๆกันนะคะตรงนี้ทำไมงามเกินใคร สุขใจพี่น้องไม่รู้ข้างบ้านเขาทำอะไรกัน มาดูสิอุ้ย เบิ่งผักติ้ว มันขยายกินไม่ทันนะนี่นี่ผักติ้วนะฮะ กออย่างงามเลย ใบกระเทียม อุ้ย อันนี้เบี้ยคะน้าขึ้นนะเนี่ย เบี้ยคะน้าขึ้นนะคะ นี่กระเทียมกระเทียม กระเทียมป่า โอ้ย ยังถอนขี้หญ้าออกไหมเนี่ย พี่น้องขา จะพอได้กินอยู่นะคะเป็นกอกอ เนาะ บรรยากาศดี ออกมาถอนหญ้า หลังบ้าน เนาะ ชื่นใจ กับธรรมชาติหลังบ้านโอ้ยแสงแดดอบอุ่นเด้อพี่น้องขา นอกจากเสียงใครไม่รู้ตัดหญ้าเนี่ย งอมแงมรุนแรงเหลือเกินโอ้เดี๋ยวยายจ๋าจะเอา อ่าตำลึงฝรั่งมาหมักไว้มุม เนาะเผื่อจะขึ้นรั้ว เก็บมาจากที่อื่นเอาเม็ดมาแล้วเอามาเพาะนะคะเม็ดตำลึงฝรั่ง เนาะเป็นคนๆ <laughs> แล้วเดี๋ยวไปดูกันหน้าร้อนนะวันนี้วันที่สิบเก้า สิบเก้ามีนาคมจะลองปลูกดูจ้าพี่น้องคะ อุ้ยบรรยากาศสดชื่น มาเบิงผักปงเด้อโชว์ผักนะคะธรรมชาติที่ปลูกแล้วเราไม่ต้องมาปลูกอีกเนาะ ผักติ้วอันนี้ผักติ้วทั้งนั้นเลยกินไม่ทัน คนเดียวงามๆอวบอวบ สะระแหน่กำลังปง นี่อันนี้ อันนี้ค่อย ตัดไปกินทั้งกอแล้วนะคะ ยิ่งตัดเขายิ่งป่ง เนาะนี่ ขาวทองขาวทองพี่น้องขา ขาวทองสยองเก้า มาสวยงามยาวๆในเบลเยียมจ้า จากเพาะต้นเดียว กอเดียว ขยายงามกินบ่ทันจ้า เฮ้ย เนาะ ผักบ้านเฮา คนชอบก็ปลูกฮะ นี่กำลังจะกินเลย ต้องหาเป็ดมาลาบสักหน่อยแล้วค่ะ อากาศดีๆออกหลังบ้านสดชื่นหน่อย เนาะเดี๋ยวไปเอา ตำลึงมาปลูกดีกว่า